เริ่มมาแกะกล่องเลย
นั่นแหละค่ะ คือเราซื้อกระถางต้นไม้มาเพื่อจะดัดแปลงทำเป็นอ่างปลา จะทำได้ไหมยังไม่ได้มาคิดว่าทำได้แน่ๆ
ตอน
แต่ตอนนี้เริ่มลังเลละ เดี๋ยวจะต้องลองเอาไปวางๆดู มีเพื่อนๆคนไหนที่เอากระถางต้นไม้มาเลี้ยงปลาจริงๆแล้วบ้างไหมคะ ถ้าใครฟังเสียงเราแล้วแปลกๆต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ พูดได้ไม่ชัดนิดหน่อยไม่รู้ว่าแผลจะหายตอนไหนแต่น่าจะถ้าแผลหายก็น่าจะกลับมาพูดได้ปกติ
ไม่ ตามนี้ที่เราเลือกเพราะว่าเราคิดว่าพื้นที่ที่เราจะเอามาตั้งอ่ะมันขนาดพอดี
แน่นอนว่าเราจะนำมาเลี้ยงปลา ความ
กังวล
ของเราก็คือเรื่องไม้ขึ้นรานั่นแหละ ก็ทาสีเหมือนเดิม เราเห็นสีมันเริ่มแห้งแล้วก็เลยเอาทินเนอร์มาเติมตอนที่เราหาข้อมูลเหมือนว่าจะมีทินเนอร์แล้วก็ไม้สน
ใน
ไม้สนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำมันสนจะทำให้มีการเคลือบเงากันแมลงได้ดีกว่า แต่ว่าทินเนอร์อาจจะมีประสิทธิภาพหรือว่าการทำงานของเขาก็คือจะละลายสีได้ดี แล้วเราก็คิดว่าน่าจะตรงจุดประสงค์ที่สุดแล้ว
กว่า
เราก็เลยซื้อมาทา เอ้ย ซื้อมาผสมใช้จริงๆคิดว่าสีจะจางกว่านี้นะเนี่ย
เอา
แต่ว่ากว่ายังเข้มอยู่เลย <laughs> มันเป็นสีเก่าของคุณพ่อที่เราเอามาใช้เฉยๆถ้าเราเลือกเองก็น่าจะเป็นสีอ่อนๆ
ถ้าเลยนะ
อันนี้เราเลือกให้คุณพ่อ <laughs> ก็เลยสีเข้มวิแล้วเราก็ทาจนเกือบเสร็จนะ
เลย
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็เลยยังไม่ได้ทำต่อ เดี๋ยวไว้ทำเสร็จยังไงจะมาอัปเดตอีกที หรือว่าใครมีไอเดียไหมคะ
ที
กระถางก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่ปลูกต้นไม้นะ จะเลี้ยงปลา